อ่าทุกคน โอ้โหอยู่ทงไห้ทงนานี่ก็หาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินนะ โคเครียดโคกบพอได้ สองสี่หกแปดสิบ สิบสอง โอ้สุกก็ได้นี่ กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีสบายดีตอนเที่ยงเทงพี่น้อง ตอนเทงมื้อนี้นี่ พอดีว่าเดินทางเยอะไป กินป่าน้ำเบ้าทำเพิ่นพอดีว่าเพิ่นโทรมาโซนตอนเช้าๆนะเพิ่นว่าประมาณสิบโมงเอามาโลดว่ะสิบโมงปลายแต่ตอนนี้ก็เดินทาง มา ฮอดทางแวะเฮาหน้าเพิ่นแล้วนะแต่จักสิจื้อไปจื้อเคยมากินอยู่ แต่ปีกายเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย พอดีว่าโซนแม่จันดีเพิ่นมากับเพิ่นมีมานํซ้ำนะเพิ่นหนาว ก็เลยเดินทางมาผู้เดียวมื้อนี้นะ จักละจื้อไปจื้อไอ้ทางเฮาหน้าก็ได้ ทางเฮาน่ะจื้อแต่แต่นี่ไปหาเถงเพิ่นนี่ มีมั่นใจพี่น้องเอ้ย ไปลองเบิ่งนะเขียนว่าเสื้อมีจื้อค้าเลิกก็โทรเพิ่นมา สับสนแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ มันมีทางเฮานี้และก็ทางไปพุ่นนะ แต่ไปรู้จักว่าทางเลอทางไปหน้าเพิ่นนะนี่ <laughs> ตามที่คาดไว้ทุกคนเลยมีจื้อนะมานี่ก็ถามเขาเจ้านะเขาเจ้าอยู่โซนนี้พอดีเลยเขาเจ้าก้นมั่น พอดีว่ามาปีกายนี่ก็มาเท่านึงพี่น้องเลยมานำเขาประวัติได้แต่ปีนี้นี่ยังมีรู้จักว่าเพิ่นโซนเพิ่นมาแด้นะ ทุกคนเลยทางมาหน้าเพิ่นก็ หางมาเลยเขาอยากเฮาเที่ยวแล้วนะ จากเพิ่นเปลี่ยนทางไปทางเลยค่อยกับบิจักนะ นี่ก็จื้อพอเป็นล่างๆว่ามาทางนี้นะปีไก่นะ แต่ เขาเจ้าตันมาแล้วทางกันนะ <laughs> น่าจะไปทางไม่แล้วล่ะแต่ค่อยบิฮุจักว่าสุเพิ่นไปทางเลยนะค่อยมาทางค่อยมาปีกายนี่ แต่มันเป็น ฟดอึบมาแล้วพี่น้องเอ้ยไปยะขนาดเดี๋ยวสีเกลไปลองเลาะไปลองเบิ่งก่อนเข็นว่าเซอร์ ไปมีฮอดก็สิได้เดินทางกลับแล้วทุกคนเลยเนื่องจากมีมีสัญญาณแถวนี้นะโทรเซอร์เบาทำกับสมอยอยู่ทางที่ค่อยมาเนี่ยค่อยคิดว่าเขาวิญาเที่ยวทุกคนนะ มีเพื่อเที่ยวแล้วตามเบิ่งสภาพนะ <laughs> โอ้สภาพนะ เราทำเป็นมีเบอร์โทรเพิ่นมีแต่เบอร์อัน เน็ตทุกคนนะเดี๋ยวสิย้างไปเบิ่งก่อนนะ มันแมนบ่ทางนี้นะ ตันแล้วทุกคนนะ แค่มีแมนก็ สิได้เดินทางเมื่อเฮิรนแล้วทุกคนเลยไปมีฮอดแล้ว คานี้มานี่นี่หกเลยทุกคนนะ แต่มานี่มีทางอีกนะ <laughs> โอ้ต บนเหล่าบนดงเลย เออสงสัยเขาน่าจะเป็นมาทางนี้ทุกคน เพิ่นโทรมากี้นี้ก็มาถามโทรมาฮับบิได้นะ มีสัญญาณสัญญาณเป็นโตอี น่าจะทางนี้แหละทุกคนนะ เดี๋ยวไปเอารถก่อน ปะรถอยู่พุ่นนะ เขาเป็นทางนะ คอยผัดมาเธอเดียวนะมาแต่ปีกายนี่ปีที่แล้วนะ ปีนี้เป็นโซนมาขึ้นว่าทางเก่านะ บัดมาแล้วเสือ ไปก็มีทื่อพี่น้องไง หรือว่าทื่ออยู่บ่บุเพราะว่า เขาเจ้าเริ่มเฮ็ดโฮเฮ็ดโสดหลายแล้วนะ เสียรถบุมานี่ได้บัดนี้นะ หกขนาดเลยเห็นย้างไปเบิ้งมีเห็นทางมงกี้นี่กะสิได้เดินทางเมื่อเฮิรนสิเนาะทุกคนสิได้กลับสิเนาะแต่ ย้างไปเบิ้งแล้วผัดมีทางอยู่นะ ดูทางไปนะ ลึกพี่น้อง ค่อยมานะ <laughs> เฮ็ดเลย ทางนี้ก็จักทื่อไปทื่อได้พี่น้องอะ ไปลองเบิ้งไปซื้อได้ ท้ายก็ฮอดจนได้ทุกคนนะ จื่อละบัดนี้ ฮอดเถงบ่ทำ เออ นะ มาฮอดเลย เถงบ่ทำ โอ้เลี้ยงแมวอีเนาะ
ทั้งหมาทั้งแมว
โอ้หมาผ่านบ่เนี่ย
หมากระชองแม่
เออ
ชองแม่อีหมากะดี
มีหมาน้อยอีก เกิบมามีฮอดทุกคนนะเพิ่นว่าเอาทางเขาเป้าทำเพิ่นลงพุ่นละลงหนองละ เดี๋ยววันนี้กะจะได้ ไปเบิ่งอยู่หนองพุ่นก่อน โอ้อยู่ไห้อยู่โซน ทุกคนอยู่เถียงไห้เถียงหน้าเลยได้ ปลูกผักกิน โอ้ ปลูกมาแต่งปลูกผัก ผักโบผักหอมพี่น้องเอ้ยผักเถิม นอนก้นมันต้นแล้วก็โคโซนยาง ส่วนยางพอถำอยู่ทางภูก็มีไก่เลย สะตัวเก่าอันทุกคน แต่เพิ่นน่าจะป้านใหม่นะ สะโตมาสุบดุมน้ำปีไก่แล้ว โอ้ทางเบาทำสองคนนึง นี่ก็มาฮอดแล้วล่ะ เนี่ยเริ่มเบ้าทำ สองคนนี่บ่
ไปดี สองคนนี่นะ
<laughs> สองคน
น้องทรายหาเขามาพามากินปลา
โอ้น้องชายเจ้าบ่
เออ
น้องคิงคิงนี่
น้องคิงนี่นะ
อะไร
คนระเบิด
อืมซ้ำซ้ำซ้ำเดียวแล้วจ้ะ <laughs> พอมองนี่บ่อันเซอร์นะ
อืม
อืม
รอดเนาะ
รอด
โอ้
อันนั่นเลยอันหมู่เด้ เขาประวัติ
บ่ได้มาบ่วาดเพิ่นคาไปป่าวะเพิ่นขึ้น้ป่ามื้อนี้เพิ่นว่าที่เรียกว่าสิมาแล้วเพิ่นว่า
โอ ยังวาย เอ้า
โทรถามว่าบ่เวียกบ่เวียกมาเล่นนำกันพี่นะวะ
อืม
โทรโทรไปวันนี้ว่าขึ้นป่าแล้ววะ
ส่วนหลายกับ มีค่อยว่างเนาะแต่ละคนก็ได้
อืมไม่ค่อยว่างเหรอ
อ่าเดี๋ยวสิลงงมป่ามันก็เป็นตะโมนอยู่ได้เห็นหลังก็จะขี่อยู่ ส่วนหลายคือมีแต่ติโตสีส้มๆเนาะ
อืม ใหญ่ก็มี
มีอยู่ปะ
ค่อยโตได้อยู่
อืมทุกคน
โลกก็ไม่บอกว่าดอกขยะขยะแล้วนะ
ป่าอันนี้นะ
ทำไม
ป่าป่าในค่ำป่านิน บ่มีแม่นป่านินเนาะป่าในค่ำป่าใน
ครับ
ป่าเลงและอันนี้ก็ ปีนี้มีแห้งปีนี้เนาะ
บ่เจ็บบ่แห้ง
เออโจกลงอีมาปีก่อนนะแห้ง น้อยเดียวนึงน้ำยังนะเพิ่น
รถดูเอง
สูบเอาหมดเลยปีไก่นะกินกุ้งปีนี้นี่คือจะได้กินปลาแล้วโอ้ผักนี่ขนาดเนาะ
ไปกินปลา
อยู่เทิงพุกก็มีอยู่พีก็มีผักนี่
เยอะแยะครับ
ปุเต็มทีเลย เห็นหลังจะขี้อยู่ทุกคนนะปลาแสดงว่าลายเติบอยู่นะตัวนั้นก็ถือมองแล้วปุ๊ โอ้เฮามองแล้วตัวนั้นนะ อืมโอ้ โหตัวนี้ขนาดปลานะ เออ ตัวพี่ขนาด
เอานี่นี่ น่า
โอ้ ใหญ่อยู่เนาะ
ตัวมันตาบอดแล้ว
โอ้ปลาตาบอดว่าวะเนาะเฮ้ย มันอยู่แบบเลอคือเห็น มุกนี่ได้กินเนี่ย
มันเชื่อ
เนี่ยมองเพื่ออยู่ตัวพี่ อะไรมีชื่อมองกันเนาะ
ตัวง่ายนึงมีตำขาวเนี่ย
เด้เด้เด้
นี่นั่นนะ
โอ้โอ้โอ้ งมดิบแล้วเนาะ
มันดิบเลยได้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่นี่นี่
โอ้ หลายเนาะ ยังไม่ได้จักโต
ข่อยงมเอาหาหกโตมาสนะ
เออโอ้ง่ายเนาะป่าแบบนี้เชียว บอกง่ายอ่ะท่านได้จักโตแล้ว
มันพอได้เงามันเงาจะหน่อยมัน
อึ๊บเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นั่นน่ะ
โอ้ยได้จักโต
นี่
โอ้โอ้โอ้
ชนเครื่องห้องนี่บ่ชนพูน
โอ้
เออ เออ โอ้ยห้องหน้าละ โอ้ยมึง
ได้แล้วทุกคน
มานำ
ตัวนึงนะนี่
ตะกองเลย
ไปแล้ว
ตัวสีส้มนะ โซลายมีแต่ป่าแบบนี้นะที่เจอนะ
กันเลยจ้ะ
ได้หลายตัวตัวแล้วเนาะ แม่นพอกินแล้วบ่บ่ทำ
โอ้โห เอาลงมาทั้งหลายพี่แบบนี้นะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูนี่
โอ้ปลามาปลาเลย
กลางไว้สัน
ฮะ
กลางปะนี่อันยะบัดนี้นะ
อันยาโลดว้า
เห็นเล่นซื่อๆนี่
อันนี้ได้ <laughs> ว่าเห็นลินกันยังได้กินเลิกปานนั้นบ่
ฮะ
เลิกปานนั้นบ่
ประมาณเพียงแอวนะ
อ๋อ
รอบ
เอ๊
คอตรงนี้ยังยัง
มองง่าย
เออเอาแต่ตัวใหญ่นะ
ปลาตัวนั้นมันบิทื่อ
มันรอด
มันรอด โอ้มองกันเลย เสือบอลเลิกแบบนี้นะ แถวนี้ก็พอได้อยู่ที่จริงกัน มาทำเพื่อว่าทางหลุมพุ่นใหญ่เพิ่นว่าตัวใหญ่ ต่ำละคืนมั้ง
ขึ้นแล้ว
คืนแล้วเบิ่งทรง หลายป่าเนาะ ทางหลุมพี่ไง พักดอกแบบนี้เสือ เตอหอนนี่วะ บุยบายบุยบายอยู่ แม่นตัวน้อย
โอ้ยหลุดมือไปซับ
อืม
หลายเลย
ตีนมองอยู่ได้ลงตีนใช่ไหม
มือไปซับ
แม่นมีแพ้ทั้งเทิงผู้ซ้ำบ่ทำ
นะนี่ก็ได้
ดองขึ้นบกเลย ตัวน้อยอันนี้ ปล่อยมันไป
ปล่อยปล่อยลงน้ำเก่ามันน้อย กลางหลาย
กลางหลายเนาะ ดองขึ้นบกก็มี
โอ้ยใหญ่
มีวะ
อ่า
เออ ปลาแดง แม่นบ่ใช่เลย ใช่เลยปลา
จ้ะ ไปแล้ว
โอ้ปลาธรรมดา
ปลาธรรมชาติบ่
บ่ปลา ปลาแดง
เข้าครับ
จนจะรอดนอป้ามองนี่ง่ายพี่ลึกเลย
เออ
ตำนี้จนจะรอดมองอยู่นี่เลย ตามนี้ละ
อันนี้นะ
โอ้ทุกคน มุงนี้ก็คือว่าเห็นถืออยู่เชื่อหรอไปแล้วโอ้ย โอ้ตัวนะดอกขึ้นบกเลย เลือกป่านี่ก็จืนจืนขนาด ไม่แล้วไม่แล้ว โอ้โอ้โอ้
มีแม่นก็ทีนี้
อ่าทุกคน โอ้โห โอ้ยไปซ้ำ <laughs> โอ้ตัวนี้คักเลยทุกคน เห็นแต่หลังมัน ตับแข็งก็ได้ บุยใบบุยใบไม่ได้โต
ไม่พี่ทำเอ้ย
เด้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  โอ้ยบ่อยู่
ตอนนั้นนะเออพูดว่า
ว้าปลาคอก็มี ปลาคอใหญ่เนาะ โตเป็นโลพุ่นมั้งฮะ
อืมโลป่า ปุ่นมีแล้วได้กินปลาคอใหญ่
โอ้
ดับดีบ่ได้ได้บ่ได้ง่ายได้ไหน
ป<laughs> ลาคอใหญ่ชื่อมอง โอ้โหได้ปลาคอใหญ่เนาะ
เกือบโลตัวนี้
เกือบโล หลายเติบไปทุกคน พอกินละ หือมองบัดนี้ หือมองก็ยังถืออีกอยู่ ถือปลากินหญ้าปะ
เอาเอาตัวนี้ปิ้งปิ้ง้
โอ ปลากินหญ้ากลางน้อยตัวนี้เนาะ
อืมเอาไปปิ้งปิ้งแก้ม
ค่อยว่าเพิ่นเป็นตะลูดก็แล้ว
เอ๊ะไปแล้ว
อ่า
<laughs> มันจะปิ้งแก้มเลย
แล้วปล่อยไปก่อนให้มันใหญ่ก่อนยังเอา
ปล่อยไปก่อน เราหนาเอาไหม
เอาแล้วแล้วทุกคนในปลาก็ พอได้อยู่ได้กินแล้วหลายเติบแล้วนะทางพุ้นก็เซลๆอยู่ปลานะ หลายอะไรปลาผายปลาทับนี่ ปลาสลายปลาแดงนะนะปลาในคำนะ เพิ่นปล่อยปลาในคำปลาในขาวอะไร ส่วนหลายนะนะโอ้ปลากินแลบตัวนั้นก็ เห็นเขามันลอยพี่น้องเอ้ยน้ำมันตื้นแถวนี้นะ โอ้ทางลึกก็ได้ ปลาธรรมชาติก็มีได้ปลาดุกกระหลายอยู่เพิ่นว่านะปีก่อนนะโอ้ปลาดุกหลายขนาดตอนดูดเนี่ยนะ ไปบัดนี้ อืมปลาขอใหญ่เอาไปจามแล้วเนาะ
โอ้ยครับหาค่อยชื่อเป็นโน่บนนี้คือว่าครูวุ่นวุ่น
ตัวนี้จักอันบ่าวถามสิเฮ็ดแนวเลิกกินดอตามเบิ่ง
ของเป็นโน่ยังสวย
สองสี่หกแปดสิบ ตัวนี้ก็เอามาขางอยู่ทุกคนเลยผู้ผู้ดีเลย
ปิ้งแก้มเลยนะ
ปิ้งแก้มบ่
อ่า
ตัวเริ่มปิ้งฮะลุซะกินน้ำเดียวไว้แล้วเนาะ
กินน้ำเดียวเลยได้ลูกเลย
อืมแล้วจะคนละลุนะ
สาม
สามเลยผู้ลาบ่อันนี้นะ
กุหลาลูกชายหลาน
อืมลูกชายล่า
กุหลาหลาขี้อายกล้องซ้ำ บอกสบายดีกับบ่สบายดีแบบนี้
โอ้ซ้ำจันดีแล้วคือจะสบายดีพูดแล้วจังสบายดี
เออใครในได้นั่นใดเลย
อืมมื้อเลิกอันสมอยอยู่ก็สมอยอยู่ได้
อันนี้มีเว้าเลยละอาย
อันนี้จะเฮ็ดเมนู ก้อยได้เนาะ
ก่อยแน่
อืมผักก็เพิ่นเก็บมาแล้วแล้วนะ
เออ
มีแต่ซีนไปเนาะ
จีนลายได้ เอาปลาเกล็ดแรกไม่ได้จักตัวเลยบอกไหมนะ
มีเอามันน้อยปล่อย
อืม เออโคมพักแม่ได้
บ่ทำรักโบดถึงไปแล้ว
บวชบวชหนาไฟเขานี่
อืม
ฟังเท่าไหร่ทิศหนึ่งนี่แหละ
เออ
เพิ่นเสียอยู่บ้านนี่
หมดแล้วปะ
คนเสียอยู่บ้านนี่เนาะ
เออ
โซสีมือก้อยบ่นี่นะ
ก้อยมันนี่นะ
เซฟใหญ่เนาะ
เชฟใหญ่เด้ เชฟกระทะอย่าง
<laughs> พอดีว่ากระทะเล็กมันเขาท่านได้ซื้อมาเนาะ
อืม เออกระทะอย่าง
มานั่งพิงไฟ พิงแดดพี่น้องเอ้ย เฝ้าป่า เริ่มแฮมมาละ มื้อนี้นี่เริ่มเห็นแดดนะ ไข่ๆได้แล้วพี่น้องเอ้ยหนาวแต่ตอนเช้าๆตอนเช้านี่เย็นเจี๊ยบเลย อยู่ทงไห้ทงนานี่ก็หาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินนะ โคเขตโคกบพอได้
เข้าเอาคือว่าธงยางไม่ได้ชอดลูก
เฮ็ดหลายไปนั้นบ่บ่ทำ
มาก่อมันมันทางแล้ว
โอ้
เต็มแม็กเลย
หลายนะเต็มแม็กดูได้ เหลือกินยังว่าอิ่ม
หรือกินยังว่าอิ่ม <laughs> เฮ็ดขับเทงได้กินฮอดขับแรงหมดแล้วนี่
อืมตัวนี้ แต่ซีนมันเพียวๆเลยนะ อืมเออเซใส่น้ำได้เซไปก่อน
มือสิไปได้ดอกมือทางไม้แหล้ว
ทางใหม่เอา
ป้าหกจับจืออะไร โอ้โต
ไปทางแปดนะก็ได้หลอกไปทางทางแปดนั่นเลยทางแปดทางเจนี่นะ
อืม
ไปเจ้าเขาทั้งประตูหัวเขานี่เลยก็ได้
ฮอดคือเก่าเนาะนำทางมัน
หอดคือเก่า บอกเขาว่า เขาเราไม่ได้ไปจักเทื่อทางนั้นนะ
ทางหกนะ
อืม
ยังว่าอยู่มีมีหอนหอยรถ
<laughs> แมนโบบอกเขาขึ้นจะได้ปะคืองอเขามายันทางมันยากเขากลับมาเนาะแล้วเขาโทรนำนำนำ
ปลาปลาเลย
ตามเลยค่ะ
เออจุด
ก็จะได้มาขาเลยค่ะ
เลอะเอาแต่ซีดมันทุกคนนะ ล้างสองสามน้ำแล้วก็เอามาหั่นมาซอย สีมือเราทำแล้ว
นอนกินได้เลย
มาควิดปุ๊เอาบ่นะ
ปลูกเอาย่ำฝนนะ
กูเอาอันนี้นะ
เออปุ๊แล้วก็ตะไว้
ที่ทายเบิ่งปีกายเด้นะ
อืม
คิดนี่
ปลูกย่ำแล้งแต่ว่าย่ำฝนก็ได้เก็บ
เออ
ย่ำแล้งก็ได้เก็บเป็นสองฤดู
สองฤดูเนาะ ยามฝนนี้ น้ำมัน มีตลอดเนาะ
อืม
อืม
มันก็เลยเป็นดี
มีฝนตกห้ามเลย แต่ย่ำนี้มีดกทั้งย่ำฝน
เขาโคกะโคเอาไม้เลย ป่านี่แม่นใดแล้วเนาะ กรอบแล้วบ่
สุกแล้วพอ
เออสุกแล้วหมมแล้วหมมแล้วสุกแล้ว ปลาปิ้งอันนี้
เราก็น่าจะได้แล้วเนาะ
โอ้สุกก็ได้นี่ สุกก็ได้นี่
หรือว่าอืม หมดแล้วแหละ
แกมดิบบ่
เอามาแล้วมาแก้มนั่นแหละ
เด้อันเล่าละอันนั้นกะมีแม่น้ำได้นะ
นะเราก็เราออกมานะอยู่นั่นน่ะ
เด้ เล่าละอันนั้นกะ
ตั้งนะ
ซาไอ้แรกเขาสาวอะไรมาจับซานี่โหแดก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 
สะใหญ่
ซาโหไปเอ็น
ซอยไปนำกินไปนำ
โอ้ไปซอยกินตัวนี้ไปรอดเด้
แล้วเราอยู่เดี๋ยวนะกินข้าวอิ่มแล้วบ่ได้กินบ่ปลานะ ปลาไหลแล้วบ่ กินบ่ปลาไหลแล้วบ่
นาวนี่อยากเนาด้วยตัวนี้นะ
ผัดส้มมะนาวบ่
อืมขันจมมะนาว
ก็เออคือมีเลยห้านาจมเลย
นาวนี่ก็เลยเฟื่อแล้ว
ทางนั้นจามมะควิดทางนั้น
ระวังว่ากิน
<laughs> ตามมะควิดเด้
โอ้ยตายตายนี่
จำไม่ผิดเดียว
น้ำมันนี้เอาไปอ้อบ่
อืม
ขอให้นำไปที่
อืมเทน้ำกะทิอี
น้ำกะทินะ ตัวนี้ตัวแซ่บนะ
โอ้
ทิมตัวนี้แล้วแล้วโลดนี่นะถือว่าเบิดติดโลดก้อยป่านะ
<laughs> กันก่อน ซีนกัน
เสมอแล้วปะเกินกันไปนู่น
เลือกเอาแต่ซีน
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไปต้ม เอานิ้วมือเฮาจากนิ้วเนาะบ่ทำเนาะ
อืม <laughs> มันก็สำเร็จแปลงแล้วแหละบาดนี้
เลือดเลือดแปลงปลา
อืม
สำหรับอยู่
เออ หนึ่งสองสาม
ผักกะซอยแล้วล่ะ มีแต่ถ้านำเอาไปหล่นนั่นแหละเอามาปรุงนะเอามาหล่นเสื้อกระซ้ำแล้วเนาะ
<laughs> งานโดน
<laughs> งานโดน น้ำกะทิทุกคน ปลากะ ต้มทุกคนนะ ต้มน้ำสดพร้อม ฝดละน้ำก็ได้ ปลาลงเลย ลมแท้ส่งนี้พี่น้อง อย่าขึ้นป่าขึ้นดงก็ย่านไม้นะ โอ้เป็นต้นเบาทำมันนี่เป่งใหญ่ขนาด โอ้เครื่องปั่นมันต้นเรา เอาไม้เฮ็ดเอาได้ ผลิตเอง <laughs> ซื้อตะไบ อันนั้น ซื้อตะไบอันตัวมาผ่านนั่นแหละใบผ่านกับ อันนี้พี่น้องเพิ่นซื้อนะ อันนี้ไม้ทั้งหมดนี่ เคยจะได้ละทุกคนนะ อีกจังน้อยนะ
พอดีก้อยแล้วพอดีต้มสุก
เออปรุงแล้วละ
จะหน่อย ปรุงกันละ
เอาขึ้นมาปรุงมาเตือนคนใดฮะ เอาขึ้นมีสายมือแล้วเฮ้ย
บ่ได้
จะเข้ากันดี
อันนี้บ่ใส่มืออันนี้ตอนก้อยนี่
ใส่ไม่ได้หรอ <laughs> เดี๋ยวขี้มือมันที่ออกเหมือนบ้าง มันไม่ได้เผ็ดได้
อ๋อมะขวิดนี่หลายซื้อบ่
อืม
อืมมันไม่เผ็ดไม่ว่ามาคิดมัน
หัว
ย่างไม่ได้มันฝนตกห้ามย่ามนั้นนะ คือมันคิดย่ามแรงนะ
อืม
โอ้ตีอยู่ไปเลย
อย่ามาเขาตายตาให้ยุบไว้ อืม เป็นได้
อืมแซ่บเลย
แซ่บบ่
อืม
เออบริชิมแล้ว
ดีปะ เอา
ชิมเลย
เจียวกินกับต้ม
เอาหนึ่งเพื่อได้นี่ก็ได้
เลยนะนึงเพิ่ม
โอ้
ฮู้ใจที่มา
แห้งเลย
ยังเพิ่มแล้วบ่
เลยหนึ่งเพื่อรถนะบ่จังย่านทำที่กิน
อืม มาทุกคนมากินข้าวเทคน้ำเดียววันนี้นะ ก้อยปลาต้มปลาปลาเผาได้
อืม
จังมันพอดีละ เดี๋ยวก็จะคนน่ะมันบีบน้ำมือนะก็ อืม
เออ เอามา
กินแล้วเราเยอะแซวนี่ได้ป่ะทำเอ้ย
บ่เผ็ดอิ่มไว้ก็ดอ
เออ โอ้กินซ้ำอิ่มมาแล้ว สิได้เมื่อป้าได้ป่ะนี่ได้ขอบมกขอบเจออะไร
เดินทางปลอดภัย
เจอคือกัน
อย่าหลงป่าอีกเลย
ทุกคนเดี๋ยววันนี้กะสิได้เดินทางกลับก็ สำหรับคลิปนี้กะไม่มีเพื่อหลายนะกะสิประมาณนี้แหละมื้อนี้กะมากะพอดีว่าเพิ่นโซนบาวาดเด้อแต่เขาบาวาดเพิ่นเดินทางขึ้นป่า คอยกะสิได้เดินทางกลับบ้านก็สำหรับคลิปนี้กะสิได้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เลยขอมกขอบเจอหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่ทุกคน